สวัสดีครับ บ่าวทอสวัสดีท่านผู้ชมครับ พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาวัดปู่ห้าเจ็ดแปดพี่น้อง นะครับ พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนี่ครับมาหาปู่อยู่กุฏิเก่าปู่ห้าเจ็ดแปดนี่แหละครับผม อ่ามาให้ปู่ย้ำให้ก่อนออก นะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ อ่า กุฏิปูจะอยู่ด้านในพุ่นพี่น้องนะครับผมอ่ามาหอดมาถึงแล้วเดี๋ยวเขาไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะปู่บึงการพี่น้อง นะปูอยู่กุฏิเก่าปูหาเจ็ดแปด นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาไปกราบนมัสการปูน้ำกันปูให้ต้องวดแล้ว นะครับอ่า เอาเขาไปฟังเขาไปชมน้ำกันนะครับ ทะเบียนรถปูก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เพราะว่าไป เยี่ยมแม่ปูนะครับแม่ปูก็ว่านี่แหละครับปูกะ นี่ครับ หักหลายรถขั้นนี่ทะเบียนรถปูเก้าสองหนึ่ง พี่น้องทะเบียนรถปูอย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อ เก้าหนึ่งจังหวัดถูกใจเบ้าเท่าคักเก้าสองกับมักคือกันท่านผู้ชม นะครับ เอา ปวดแล้วครับ ถาดปูก็อยู่นั่นพี่น้องเห็นไหมครับ นะครับผมเอาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน นะครับมาหาปูรอบที่แล้ว บ่าวเฒ่าไปบอกปูแล้วนะครับ มาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้ก่อนออกท่านผู้ชม นะครับ เห็นปูไล่ไปบอกว่าฝันได้คักฝันดีคักฝันดีแน่ อ่า
งามบ่ค่ะปู่
งาน งานขาวดำ
งานขาวดำ กราบนมัสการครับปู
อ๋อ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 รวยรวยรวย
ครับสาธุ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
รวยรวยรวยปูว่า
สาธุค่ะ
คือว่าฝันได้คักฝันจังไดปู
ฝัน ดีอยู่
ฝันดีอยู่
เออมันสิแม่นบ่ได้ตั้งว่าหกตัว
ฝันได้หกตัวเลย
สาธุ
ปาด
เออ
เออ ฝันได้หกตัวเลยติปูเอารางวัลที่หนึ่งตัวเลยปูนี่หกตัวเนี่ย
เออ เอ๊ะเฮาคือบ่ มักปานใดซั่นเดี๋ยวนี้
อ่า ปูให้เบ้าเท่าตั้งแต่ต้องงวดแล้ว
อืม
อืม
แต่ให้ว่าเท่ามี
นี่ชุดที่ปูให้ผมนี่
อืม มีแปดห้าอยู่บ่
มีครับนี่
แปดเก้าก็มีบ่
มีแปดเก้าแปดเก้ากับมีแปดเก้าจะเป็นเลขขันน้ำมนต์นี่ปู
อืม
นี่
อืม
นี่ แปดเก้า
อืม
แปดเก้าจะเป็นเลขขันน้ำมนต์แต่ว่าเลขที่ปูให้เบ้าเท่าเจ็ดสามแปดห้าตัวที่ปูเน้น
เออ
ครับอืม
มื้อนี้เอาแต่เลขอันหกตัวเนาะ
หกตัวเลยบ่ปู
เออ
โอ้
อันหกตัว มันมาแปลกๆไหม
ฝันมาจากไหนปูขึ้นได้หกตัวเล่าให้ฟังแหน่
พระบอกแล้วเนาะขั้นขั้นที่ว่าเพิ่นนี่มันก็ นั่นบ่ต้องเอาแล้วมาเขียนหรอก
เอากับว่าเป็นหยังก็บอกตามนั่นแหละครับผม
อืม
อืม
เอาเขียนลงไปรด
เล่าให้ฟังฝันมาจากไหนก็ปู
มันเพิ่นบอกแล้ว
เอาบอกแห้งๆเลยปู เอฟ ซี บ่ได้ยินเด้
เพิ่นบอกเพิ่นบอก
ปูหาเจ็ดแปดเท่าเนี่ย
เออ
เออมาบอกอีกแล้วบอกปู
เออ
เออ
ว่ามันที่ออกตัวนี้แล้วมันออกตัวนี้นะ
มาบอกหกตัวเลย
หกตัว
ว่ามันจะออกตัวนี้
เออ
จำได้เลยบอกปู
จำได้เลยครับอีกสองตัวล่างตัวนี้
อ่า ตัวใดปู
ตัวนี้
เอา แปดเก้าก็ตรงกับเลขขันน้ำมนต์นี่ปูเนี่ย
อืม
เออ เลขขันน้ำมนต์นี่เห็นชัดพี่น้องเอ้ยว่ามันเลข ว่ามันเลขขันน้ำมนต์พี่น้องเลขอ่างเลขโอ่ง
โอ่ง
เออ
น้ำมนต์พี่น้อง
โอ่งน้ำมนต์ใหญ่
โอ่งน้ำมนต์อยู่หน้ากุฏิปูนี่ เลข
อืม
โอ่งน้ำมนต์ เลขอ่างน้ำมนต์เด้อพี่น้องเด้ออันนี้อ่างน้ำมนต์
เลขนี้จะเลขงามๆนี่อีส่งมาให้
เออโอ้ ครับผมอืม
บ่าวเฒ่าคือหายาก
อ่าเอาหกตัวเลยบอกปู
เออหกตัวเอาเลขเฮาเนี่ย
เอาลมมันพัดปูเดี๋ยวผมจะได้ปิดพัดลมก่อนจักหน่อยได้หรือปู
เอาหางเดียวรถ
ครับผม เอาเดี๋ยวปิดพัดลมก่อนบ่ฮ้อนดอกปู
อืม
หกตัวเลยบอกปู
เอามันจะ หกตัวเลย
อืม
โอ้งวดหนึ่งหลวงปู่บอกเพิ่นถึงได้ตอน เอาเขียนลงไป
เขียนลงไปแล้วบอกปู
อืม
รุ่นใหญ่ใจนิ่งมานี่ปู
นิ่งนิ่งนิ่ง
โค้งสุดท้ายบอกปู
เออเจ็ดสี่ตัวเลย
เอาเดี๋ยวได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ
<laughs> ป๊าดรางวัลที่หนึ่งเลยบ่ค่ะปู่
อืม
จะหาได้บ่น้อบาดนี้
ปูบึงการนะพี่น้อง
อืม ไว้มันบ่คือหมู่เลย
โค้งสุดท้าย
อืม
ตัวใดก็ปู
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ด เก้าเจ็ด
แล้วก็แปดเก้า
แปดเก้านี่ล่างมาปัว
อืม อืม อืม
อ่า
นี่แหละ
เอาท่านผู้ชม
อืม
แปดเก้านี่มันเลขดังแล้วปูนี่
ดังแล้วเขาเจ้าขายแล้วละหลวง
เออ ครับหาบ่ได้แล้วพี่น้อง
หลวงปู่ปล่อยได้ต้องหมดเนาะ
เอออันนี้เป็นเลขอ้างน้ำมนต์ อืมเอา
นี่ละโค้งสุดท้าย
รางวัลที่หนึ่งเล่นมาปู
อืม
อืมกับรางวัลเลขท้ายสองตัวพี่น้อง
เออ
ออกมาก็ได้เฮกันทั้งประเทศแล้วปูนี่
อืม
อืม
มันมักออกแปลกๆน้ำเนี้ยมั้งสาธุยังมาไหวพระคือมือให้ออกนะแม่ป่ะ
อืม อันนี้ที่ปูเขียนให้ได้พี่น้องได้อที่ปูให้ตองวดเอานะว่าสันปูว่า
อืม
สามแปดห้า สามหนึ่งเก้ากับสองเก้ามาปู
อ่าแต่ว่าเลขเจ้าของมากที่สุดเนี่ยเลขหลวงปู่นี่
ครับ
แปดห้า
นี่บอกปู
เออ
เลขแปดห้านี่ที่ปูเขียนให้นี่พี่น้อง
เออ เออวงกลมเลยแปดห้า
อืม แปดหาวงกลมเลยบอกปู
อืมหลวงปู่มักเลยอืม
นี่เลยครับผม เอาวงกลมให้ปูบอกว่าวงกลมให้อีก ปูจับกระดาษให้ผมนะครับ
นี่ละ
แปดห้า
นี่แหละมักที่สุดเลขหลวงปู่อืม
มักที่สุดเลยบอกปู มันจะประมาณนี่บ่ปูหนึ่งเก่าเนี่ย
อันนี้ก็มักอยู่
<laughs> เออเอาปูถามเลยพระอาจารย์ที่เพิ่นอยู่กุดปูหาเจ็ดแปดเป็นยังไง
เราลิ้นแข็งออกมาเลยเด้
มาละเพิ่นกำออกจากโรงพยาบาลแล้วครับผม
ออกแล้วทั้งบิณฑบาตท่านใด
ครับผมโอ้เอาเป็น
อืม บิณฑบาตท่านใด
สาธุนะครับให้เพิ่น
อยู่นั่นมันโอ้บ่ธรรมดาเลยกุลเรา
แต่ว่าเพิ่นก็ไปอยู่กุดปูหาเจ็ดแปดให้เก่าบ่ครับผม
เอออยู่นั่นล่ะ
อืม
เรานั่นเลยจังรถจังซี่เราก็แพงเถอะเลย
ครับ
อืมเราเป็นคนหักของเลย
อืม
จังอ่างล้างถ้วยนี่เราต้องล้างให้สะอาดดีๆเด้อืม
เอา ครับ เอาปูไหนครับปูรถคันนี้
อันหลวงปู่หัดให้ม่อมมันม่อม
มอมไออ่ามอมยังไงครับผม
ม่อมเปรี้ยวม่อมเบี้ยวอืม
มอมเปรี้ยว อ่าที่เพิ่นมาเมื่อนั้นบ่ที่ผมที่ผมปล่อยอยู่นี่บ่
เออเออ
อืมที่เพิ่นมาจากขอนแก่นนะ
อ่า
ครับ
นั่นละ
อืม
หัดให้เราขายแข็งแล้วละ
ครับ
มื้อนี้ก็ให้เราไปทอดเทียนอยู่
ครับ
อืม หลวงปู่สอนแล้วหัดให้หัดให้เรา
อ่า เอา ท่านผู้ชมปูว่าฝันบ่ปู
อืมอืมอืม
ปูหาเจ็ดแปดมาบอก
เออ
เว้าเสียงดังเลยบ่ปูหรือจังไหน
เสียงดังเลยเสียงดังห้องแค่
ว่าตัวใดล่ะปู
เจ็ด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 เก้าเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ด
ก็ เออแล้วก็เก้าแปดแปดเก้าเนี่ย
แปดเก้า
อืม
เอาพี่น้องเอ่อก่อนออกเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าตัวนี้คือที่ซื้อยากแล้วละ
บ่ได้แล้วปูตัวนี้หาบ่ได้แล้ว
มันมันเข้ากับเลขเขาเจ้านำ
เออเลขดังหลายสำนักหลายหม่อง
อืม
อืมแต่ว่านี่พี่น้องมาหาปูนี่ก็ตรงกับเลขอ่างน้ำมนต์เป็นเลขอ่าโอ่งพี่น้องปูเฮ็ดน้ำมนต์ใส่โอ่ง
อืม
นะครับบ่าวเฒ่าเลยเขียนเป็นขันน้ำมนต์เลขโอ่งน้ำมนต์
เออ
นะครับอยู่หน้ากุดปูนี่แหละครับเห็นชัดเลยแปดเก้าแปดหกแปดห้า นะครับก็ตรงกับที่ปูเขียนให้ นะครับปูให้สามแปดห้าแปดห้านี่ครับผมที่ปูเขียนนี่
อืม
อันนี้ชุด สองตัวนี่สองเก้าบ่ปู
อ่า
ผมมาชุดผีที่ปูมักชุดนี้
คันนี้ให้มักอีหลีจ้ะบ่
ครับ
นี่เลขของผู้อื่นนี่เลขฝันนี่
ครับ
เพิ่นบอกแม่นบ่
ครับ
อันนี้เฮาบ่เท่าใดแต่เลขเฮามักอีหลีนี่
ครับปู
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองแปดห้าแบ่งซั่นเลยเฮามัก
ครับ ครับ
อืม
อื
เฮาเฮามักแปดกับเก้า
ม ครับ
อืม
คัน
เขียนไว้นั่นกับแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าศูนย์เขียนไว้นะ
ถ้ามีเก่าเบาเท่าก็ได้เฮ่แล้วปูแต่ถันบ่มีเก่านี่กะ
เออ นี่ตรงนี้ ตรงนี้แหละ
<laughs> ต้องมีเนาะปูเออต้องมี
เออ
ต้องมาให้เห็นแม่นบ่ค่ะปู่
เออ
อืม
มักบ่ละปูจะมาของเพิ่นบ่ละนี่
อันนี้นี่เฮาก็บ่มักแต่ว่าหังแบบว่า
เพิ่นเพิ่นมาบอก
มันลางเที่ยมันก็ออกแปลกๆแม่นบ่เลข
ค่ะ
ครับ
สัญจรแต่ว่าอันที่เฮามักอีหลีนี่แม่นแปดห้ากับอัน
อืม
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองพุ่นละ
อืม คือมักก็จะมักเป็นแปดห้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าศูนย์
อื ม อืม
เก้าศูนย์บ่มีปูบ่ได้ให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ
เอออืม
เออแต่ว่าปูเน้นคักๆคือแปดหารบ่ปู
อืม
เน้นคักๆคือแปดหา
อืม เออ
อืม อันนี้มาฝันมาฝันได้ปูหาเจ็ดแปดมาบอกหกตัวเลย
นี่ละ อืมอืม เออนี่ละ
โอ้
นี่ละ มามาฝันย่ำ
อืม
มันออกแปลกๆก็เลยมาให้บ่าวเฒ่าก็น่าว่ะ
ครับ ครับ
เลขสัญจรมันมักออกจังซี่
เพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นว่าจังใดล่ะปู่มาบอกเป็นมาบอกเลยบอกหรือจังใด
บอก มันที่ยากอีหยังหั่นนี่
ครับ
อืม
อ่า
จังจังเราบอกเลขเล่าแม่นเด้
ครับ
เลขเล่าเราสิบอกเลย
บ่อันนี้เราว่าจังใดที่เราบอกปู่นะ
เราก็ว่า นี่ตัวพี่พะนะ
อ่า
เออ เราก็เขียนให้แล้วล่ะ
เขียนให้เลยเราเราห้องบอกเราเขียนให้เลยจังใด
เขียน
เขียนให้เลย
อ่า
อืม
ว่าโทษว่ากู
อืม
ลุกขึ้นมาก็ดีใจเลยเนาะ
ครับ
ดีใจ
อืม
ก็เลยมานั่งคิดว่า บ่แน่นะเลขมันออกแปลกๆว่าเลขสัญจรว่า
ครับ อืม
คันแม่นนี่ไว้ มีเรื่ององค์เลยบอกหกตัว
<laughs> ว่าสามารถปูปูถามว่าหกคือมีแต่เจ็ดเถอะละปูเจ็ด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 เก้าเจ็ดท่านผู้ชมเอาจะหาได้บ่ละลอตเตอรี่จะมีบ่ละปูเจ็ดหลายปานเนี่ย
บ่มีเสิร์ชหาแล้วบ่มีเลย
<laughs> บ่มีบ่ปูเออปู
อืม
แปดเก้าจะมาบ่มันคือดังแท้
คืออยู่เด้
คืออยู่ว่าสั่นท่านผู้ชม เอา ปู ย้ำให้ เอฟ ซี เพิ่นอีกนะมักตัวใดเอา ตัวมักตัวเน้นเลย
คันปล่อยตัวเดียวบ่
อ่า
ปล่อยตัวนี้ตัวเดียวเลย
เอาแปดห้า
เออ
แปดเก้ากับเก้าเจ็ดนี่ก็บ่ได้มักปานใดแต่ว่าเพิ่นหังหังมาบอกก็เลยให้เบ้าเท่ามา
บ่มักกัน อืมอืม
อืมแต่ว่ามักคักคือแปดห้า
อืม เออมักแปดห้าตัวเดียว
เอาท่านผู้ชมปูมักแปดห้าได้อพี่น้องเด้อ
เออข้างล่างเนี่ย
อ่า
อืม
แปดห้า
เออ
อืม
นี่ละมักนะ
ถ้าเก้าคือเก้าหยังปู
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้านี่
อ่าเอามาลดปู
คันมาเก้า
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับปูฝันว่าปูหาเจ็ดแปดมา
อืม
เอ่อเขียนให้หกตัวเลย
อืม
นะครับแล้วก็สองตัวเขียนให้แปดเก้านี่บ่ปู
เจอเก้าที่ว่าเลขตัวนี้ป้านมันดังอีหลีเลย
ครับ
มันเขาอั้นแล้วบ่
ค่ะปู่
<laughs> เอาให้โชคให้หมานนะพี่น้องให้โชคให้หมานเด้อนะครับก่อนออกปูย่ำให้ปูมาคักคือแปดห้า
<laughs> หาบ่ได้แล้วค่ะปู่
เออ
ถ้าเก้าก็จะเป็นนี่แหละครับเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสองปูว่า
อืม
อ่าถ้าหาตัวนี้ได้ก็หาไว้พี่น้องนะครับหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับขึ้นจะบ่เหลือล่ะครับท่านผู้ชม
อืม อืม อืม
นะครับให้โชคให้หมานพอกันคลิปหน้า
เออ เอาโชคโชคมามา
ครับเอาสาธุครับปู
สาธุค่ะปู่ขอได้โชคนำปู่เด้อค่ะ
อ่า โอ้ปูเพิ่นมาหาเลยอยู่ที่ปู ปูหาเจ็ดแปดเพิ่นสนิทกันพี่น้อง มาหาเลย
เอาโชคมา
เอาครับผม
ตุยหังสปโรโสกุบัตวัตโทมนัสปายาสาวินาศตุสัพอันตรายาปีวินาศสันตุสัพสังกปาตุยหังจะมีจันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสัตวะคีเวนัสมังโกโหตุสัพทาอากาสปะปะอุงกังคามาสมุตตารกาเทวตาสตาตุเมอนุรักันตุอายุวโนสุขังพระลัง
สาธุครับผม
สาธุค่ะปู่
นี่มี